สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับก็ได้ยินข่าวว่าไอ้กินข้าวบ่แซ่บก็เลยซื้อพิซซ่ามาเจ้าก็เบิ่นเครียดอีหยังเพิ่นนั่งหน้าบูดผู้อยู่อยู่นะครับเดี๋ยวสิพาไปหยอกเล่าจักหน่อย เห็นเพิ่นนั่งเครียดนั่งอยู่ผู้เดียววันนี้ อ๋อ
โอ้ยยังเป็นอย่างเนาะ
เจ้าก็คือว่าตกใจเนี่ย
ข่อยบ่
เอาไหมเอาไหมจะตกใจข่อยได้เด้อเอาไหม จะตกใจเด้อ หันไปทำท่าบ่เห็นข่อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออสิได้ไหมเนาะเป็นไงขึ้นมานั่ง โศกนั่งเศร้านั่งเหงาเด็กคือบ่กินข้าวกินน้ำแน่ว่าเป็นหยังก่อน
ที่นี่เป็นหยังมันบ่อยากเขา
โอ้ยกินอะไรไอ้เอ้ยจังไดก็ยังมีน้อง เชียงข้าง
คนมันสิจอยเดี๋ยวนี้
สิมาจอยหยังบึ้งแน่ว่ามันไปอีหื้อ นี่กินบ่นี่พิซซ่านี่จะกินบ่
เรื่องไป พิซซ่าอิหยัง
พิซซ่านี่
ข่อยบ่มักพิซซ่า
ขยายโลโก้ เอ้าไปกินได้เนี่ยเด้อ
ข่อยบ่มักปานใดวะ โอ้เหี้ยสะใส่ข่อย
กินได้ ไม่ติดใจ
โอ้ข่อยบ่มักพิซซ่า
กินเลย
โอ้เจ้าก็ได้เนาะ
คนเฮามันก็ต้องมีผิดมีพลาดอ้ายเอ้ย
ข่อยบ่มักกินพิซซ่าปานใดวะ
บ่มากเราก็ต้องกินตัวน้องเขาเอาให้เรา ไปก่อน
โอ้มันติดมือไหม
กิน
บ่มีป่นมีแจ่วบ่วะ
ไปหาปนหาเจียวอย่างอยู่ในเมืองบ่มีดอก เป็นหัดซ้อมไว้ในห้าได้ไปอยู่ต่างประเทศกินพิซซ่ากินอะไรให้มัน
โอ้เหี้ยสะอะ
เสริมกำลังมันจะได้มีกำลังใจในการสอบในการหยัง
เอ้า พิซซ่าเขาขายได้นี่สิบ่เขาคือบ่ให้มันใส่ไปได้นี่บ่วะ
ก็ขายนั่นนี่แหละมันเป็นคาร์โบไฮเดรตมันก็เป็นแป้งกินแล้วมันก็แทนเขาได้อยู่เห็นวานนะ ซ้อมไว้ห้าได้พาไปเที่ยวทั่วยุโรป
โอ้พิซซ่ายัง
เจ้าสิไปถามหาปนหาเจียวมันบ่มีได้ญี่ปุ่นน่ะนะ
พิซซ่าร้านนี้ก็บ่มีอั่นบ่มี มีแต่ซอสแหมบ่มีฮอด เขาบ่ใส่ฮอดอันหยัง เขาเอิ้นฮอตดงฮอตดอกมา
ข่อยเอาแบบบ่ใส่หยังข่อยมักแบบนี้ข่อยบ่มักแบบใส่ใส่หยัง เจ้าก็
โอ้ก็บ่แซ่บเนาะ
กินรสแนวมันสิแซ่บกินลงไปมันก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ ได้คิดหลายอย่างไรก็ยัง มีน้องอยู่เคียงข้างเสมอ <laughs> เข้าใจว่า เอาขี้หนีป้อน
เฮ้ยโอ้
เอาไข่ป้อน
มันบ่มีใส่แหมมัน
เอาบ่มีใส่เอาสากิน
นี่มันเต็มมือนี่มันบ่มีใส่เด้นี่
เอา ทีนี้ก็เทไปหนัง
เดี๋ยว ยังก็ใส่ก็กระยาอยู่จะไปเฮ็ดหยังนี่
อันนี้ไม่ได้ข่อยกินอันนี้เจ้าก็กินมันก็แบ่งปันกันไปได้ก็ถือบันได
โอ้ยมาใส่แม่ข่อยแหน่โอ้ยเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ ข่อยว่าอยู่ก็กินสองอันน่ะ
เอา ก็แบ่งกันกินแหมเจ้ากินแป้งข่อยกินใส่มันก็ถือต้องบันได
ข่อยว่าอยู่ว่า เคยอย่างพิซซ่าจังได๋สิบ่มีใส่มีหยัง ข่อยว่าอยู่มันบ่มีฮอทดอกฮอทดอกว่ะ เจ้านี่มัน
มันเป็นหยัง
มันกวนมากกวนข่อย
โอ้ยเอาซ้ำนั่นแหละค่ะสว่าซ้ำนั่นนี่ข่อยจะไปกินก็มันสิเบิดก่อน
เป็นคลิปตลกตลกค่ะพี่น้องเป็นคลิปฮีลใจให้พี่ชาย
เขาจะไปบ่ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดบัญน่ะโอ้บ่ไปหรอกเศร้าเศร้าเศร้า
น้องชินจัง คุณครูชินจังกับก้องวายุค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นคู่บัดดี้กัน เป็นคู่ ศิลปินชายอยู่ในค่ายที่สนิทกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะ ปลอบใจอ้าย ช่วงที่อ้ายบ่สำบายใจกะสนุกสนานเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องม่วนจอยกันไปเนาะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องก้องเข้มแข็งเร็วๆเด้อสู้ๆค่ะน้อง